สวัสดีทุกท่านครับพบกับผมอีกเช่นเคยอาจารย์ยักษ์สะพานเดินเรือนะครับวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแต่ละท่านที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ประจำ วันอาทิตย์วันจันทร์ที่ 12 กันยายนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนดูว่าแต่ละท่านเป็นอย่างไรที่ผ่านมาได้ถ่ายไปแล้ว2 สัปดาห์มาว่ากันเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับมาเริ่มวันแรกก่อนเลยนะครับว่าวันท่านที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์เนาะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 กันยาถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนท่านจะเป็นอย่างไรบ้างท่านเกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้ท่านต้องระวังเรื่องของอารมณ์เนาะความหงุดหงิดอะไรที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะท่านใดที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ทำงานเป็นผู้ชายก็ระวังจะมีปัญหามีเรื่องนึงกับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีคนที่ชวนท่านดึงไปทำงานหรือได้งานเพิ่มขึ้นบางท่านทำงานแล้วผู้ใหญ่เขาเพิ่มงานอะไรให้เยอะขึ้นเนาะก็เลยหงุดหงิดก็เลยบอกว่ามีอะไรก็ใจเย็นๆไปนะครับและอีกหนึ่งก็คือท่านจะมีเกณฑ์มีโชคเนาะอาจจะมีถูกหวยในวันที่16ก็ได้นะเพราะนั้นก็ลองเสี่ยงโชคดูเขาบอกให้ไปซื้อวันพฤหัสนะวันพฤหัส ประมาณช่วง4 โมงเช้าหรือ4 โมงเย็นก็ได้กับคนรูปร่างท้วมๆหน้าผากกว้างๆนะ จะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้แต่ผิวขาวๆท้วมๆก็ไปลองเสี่ยงดูแล้วก็ ท่านต้องระวังเรื่องของการเงินหน่อยนะการเงินการทองช่วงนี้อาจจะมีเหตุต้องจับจ่ายหรือต้องเสียนะใครมาหยิบมายืมไม่โอเคนะครับแล้วก็ ระวังเรื่องของสุขภาพของท่านด้วยถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับพวกช่วงท้องเนาะปวดท้องมดลูกรังไข่ประมาณนี้ถ้าดวงผู้ชายก็ระวังการอักเสบของสายตาดวงตานะครับแล้วก็ ให้ดูแลญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะใครที่มีแม่หรือมีอะไรอยู่ก็ดูแลสุขภาพหน่อยสุขภาพจะไม่ค่อยดีอาจมีเกณฑ์ต้องเสียเงินในการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักเรื่องคู่เนาะก็อาจบางท่านอาจจะมีเรื่องมึงตึงอะไรกันบ้างอาจไม่ค่อยคุยกันหรือไม่ค่อยได้ดังใจบ้างอาจจะมีเหตุเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเลยเกินเครียดหน่อยเพราะนั้นท่านก็ไม่ต้องไปกังวลวิตกมากนะครับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยโอเคดีนะครับก็ระวังความอารมณ์หรือจิตใจหน่อยนะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ต่อไปท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 กันยาถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กันยา ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะครับท่านก็อาจจะมี เกณฑ์เดินทางไกลเหมือนกันเนาะบางคนจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเดินทางไปชายน้ำชายทะเลบางท่านก็มีเกณฑ์ที่คิดจะได้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่มันอยู่ไปอยู่ใกล้ๆร่องน้ำคลองน้ำนะผ่านวัดผ่านโรงเรียนอะไรเข้าไปประมาณนี้นะแล้วบางท่านก็จะมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเรียนของบุตรหลานบริวาร บางท่านก็จะดูลูกทางของการเรียนของลูกอะไรไปประมาณนี้ แล้วก็ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหน่อยนะท่านที่เกิดวันจันทร์เนาะดูแลทำความสะอาดสิ่งที่ดูแลโดยเฉพาะพระศิวลีนะหรือ เป็นหลวงปู่ทวดก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวท่านก็อาจจะมีโชคเอาเบอร์บ้านเบอร์รถไปเสี่ยงดูนะฮะส่วนเรื่องของการงานท่านก็จะรู้สึกเหนื่อยๆเครียดๆหน่อยนะการงานอาจจะตึงๆอาจจะช้ามั่งมึนมั่งนะเดี๋ยวจะมีคนชวนดึงไปทำงานร่วมด้วยช่วยกันงานอาจจะมีการขยับขยายขึ้นนะแต่ระวังปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยมีอะไรก็นิ่งๆเฉยๆไปส่วนเรื่องของความรักบางท่านอาจจะระวังเจอรักเก่าที่กลับมา <laughs> รักซ้อนหรือเจอคนถูกใจแต่เขามีตำหนิก็ได้นะคู่ที่อยู่ไกลไปจะกลับมาประมาณนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะท่านที่เกิดวันจันทร์เนาะเพราะนั้นก็จะดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนาะเรื่องการเงินแต่ตัวท่านสุขภาพระวังหน่อยเนาะสุขภาพท่านเนี่ย ให้ระวังเกี่ยวกับการเต้นของหัวใจปกตินะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าหมายถึง หัวใจแล้วก็พวกปวดหัวปวดสายตาอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปท่านที่เกิดวันอังคาร นะดวงชะตาของท่านตั้งแต่วันจันทร์ที่12กันยาถึงวันอาทิตย์ที่18กันยาเป็นอย่างไรตอนนี้วุ่นแต่เรื่องเงินเลยครับคนเกิดวันอังคารยังต่อเนื่องเนาะยังวุ่นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการเงินอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังมีโอกาสที่ยังดีได้ท่านต้องอดทนต้องใช้ความ ใจเย็นหน่อยเนาะบางท่านก็อาจจะมีเรื่องวุ่นๆเรื่องภายในบ้านเรื่องครอบครัวไปตรวจดูบ้านด้วยนะรู้สึกว่าปลวกมอกมดมันจะขึ้นบางแล้วนะบางท่านก็อาจจะเจอปัญหาน้ำท่วม เมืองระวังงูเข้าบ้านด้วยนะดูแลเรื่องงูเรื่องอะไรด้วย ส่วนรถนะครับก็ตรวจดูถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่ออะไรประมาณนี้ดูด้วย แล้วท่านที่ มีญาติผู้ใหญ่เป็นแม่หรือเป็นอะไรก็ดูด้วยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอย่างที่บอกเนาะเรื่องครอบครัวเรื่องที่ดินหลักทรัพย์มรดกแล้วก็ระวังเรื่องของญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยด้วยโดยเฉพาะมารดาเนาะเช่นป่วยเรื้อรังป่วยนานหายและบางแล้วก็เรื่องของการงานใครที่ดูทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องตัวเลขเอกสารก็ตรวจดูให้ดีด้วยการงานช่วงนี้อาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะอาจจะไม่ค่อยไหลลื่นคุณก็ต้องค่อยทำไปงานอันไหนที่มันดันได้ก็ดันได้ยังไม่ได้ก็เพิ่งไปดันมันส่วนเรื่องของความรักคู่ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องกังวลเครียดๆกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองคนรักเองก็อาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการเงินนะครับเพราะนั้น ท่านที่เกิดวันอังคารเนาะระวังปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินรักษามรดกแล้วก็เรื่องของสุขภาพญาติผู้ใหญ่ช่วงนี้คุณเนี่ยจิตใจอาจจะตกเนาะเหมือนเซ็งเบื่ออะไรก็ไม่ได้ใจอย่าไปคิดมันสวดมนต์ไหว้พระไปไหว้พระ พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้พระสังกัจจายก็ได้เนาะจะได้ดีขึ้นต่อไปท่านที่เกิดวันพุธ ระหว่างวันจันทร์ที่ 12 กันยาถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กันยาเป็นอย่างไรตอนนี้คนเกิดวันพุธรู้สึกจิตใจมันเบื่อหน่ายมันเซ็งเนาะอะไรก็ไม่ได้ดังใจสิ่งที่เราคาดหวังเราคิดอะไรมันก็ไม่ใช่ช่วงนี้จิตใจจะล่องลอยลอยๆนะระวังหลงหลงลืมลืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสจะได้เดินทางไกลไปชายน้ำชายทะเลระวังปัญหาวุ่นขัดกับคนรักหรือคู่นะท่านเกิดวันพุธนะอาจจะมีเรื่องหงองแงงกระดองแงงอะไรกันประมาณนี้ก็ให้ใจเย็นๆล่มๆไว้ส่วนเรื่องของการงานโอเคครับการงานยังดีอยู่เพราะนั้นถ้ามีการติดต่อการประสานทำงานที่ต้องส่งต้องเจรจาโอเคผู้ใหญ่ยังให้การไว้วางใจยังสนับสนุนอยู่บางท่านก็อาจจะมีคน ชวนดึงไปทำงานร่วมด้วยช่วยกันส่วนเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยช่วงนี้พยายามจัดให้มันโล่งทำความสะอาดมั่งแล้วพยายามดูให้แสงแดดให้ความสว่างเข้าเนาะเพราะบ้านรู้สึกมันดูมันรกๆมันทึบๆไปหน่อยนึงเพราะนั้นจัดเรื่องอะไรก็ดี ส่วนท่านที่มีเรื่องลูกหลานบริวารนะอาจจะมีเรื่องวุ่นๆร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องบริวารบางคนลูกน้องอาจจะออกจะไปลูกหลานบางคนอาจจะได้ไปเรียนอีกที่นึงไปเรียนไกลอะไรประมาณนี้ ส่วนเรื่องการเงินโอเคการเงินยังไปได้ดียังหมุนดีอยู่แต่ถ้าเป็นช่วงปลายเดือนน่าจะโอเคนะเพราะนั้นท่านที่เกิดวันพุธก็คือระวังเรื่องของสุขภาพเนาะเกี่ยวกับช่วงท้องเนี่ยท้องกับฟัน เกี่ยวกับฟันนะต่อไปท่านที่เกิดวันพฤหัสในช่วงวันจันทร์ที่ 12 กันยาถึงอาทิตย์ที่ 18 กันยาเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันพฤหัสตอนนี้รู้สึกว่า สภาพของ ร่างกายหรือจิตใจมันรู้สึกไม่ค่อยจ้าบเนาะไม่ค่อย happy เท่าที่ควรเพราะนั้นก็อย่าไปกังวลวิตกตอนนี้ท่านอาจจะมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวาร ลูกหลานบริวารเช่นอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวอะไรได้ลูกน้องใหม่บริวารใหม่บุตรใหม่อะไรใหม่เข้ามานะก็ถือว่าดีแล้วก็ ท่านอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันกังวลในจิตใจนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านอาจจะมีเรื่องของ เอกสารเรื่องกฎหมายอะไรเข้ามานะ แล้วก็ดวงช่วงนี้อาจจะมีถ้าเป็นดวงไปก็เรียกหมายถึงจะมีเรื่องกังวลเรื่องของความรักเนาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินมั่งทรัพย์อะไรมั่งรวมภาพแล้วก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะท่านเกิดวันพฤหัสเนาะท่านก็ใจร่มๆเย็นๆแล้วกัน ส่วนเรื่องเกี่ยวกับ บ้านนะถ้าบ้านเนี่ยดูตรงหน้าบ้านด้วยนะหน้าบ้านท่านที่มีท่อน้ำบ่อน้ำก๊อกน้ำอะไรเงี้ยดูแลให้มันดีด้วยนะส่วน ใครที่มีเกี่ยวกับเรื่องที่อะไรนะที่ดินน่ะที่ดินหลักทรัพย์ที่ดินมีที่ดินอยู่ไกลอะไรเงี้ยก็ไปตรวจสอบดูเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ด้วย การเงินการงานยังโอเคนะครับแสดงว่าบางท่านอาจจะได้ข่าวดีเรื่องของการงานได้งานได้อะไรขึ้นมาดีบางคนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในช่วงของเดือนตุลานี้นะครับแล้วก็การเงินก็มีการจะขยับเขยื้อนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันพฤหัสก็ไม่มีอะไรเป็นแค่เรื่องของจิตใจของความรู้สึกที่ไม่ค่อยเด่นเท่านั้นถ้าไปทำบุญเนาะไปไหว้พระปางนาคปกนะพระปางนาคปกหรือจะเป็น พระที่หรือไหว้ใครสายมูจะไปไหว้พญานาคก็ได้นะ ถ้าหากว่าอยู่ใกล้ก็จะให้ดีก็คือพระปางนาคปกเนาะ ต่อไปท่านที่เกิดวันศุกร์ดวงชะตาของท่านตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 กันยาถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กันยานะท่านเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ท่านอาจจะมีเรื่องบุญอะไรเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องอาจจะมีเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของหลักทรัพย์เรื่องอะไรขึ้นมาจิตใจท่านช่วงนี้มันก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีนะเพราะนั้นท่านต้องระวังเรื่องของจิตใจความรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีบางท่านก็อาจจะมี เรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะดังนั้นลูกใหญ่ภายในบ้านนะมีเรื่องกังวลภายในบ้านเพราะนั้นที่บ้านตรวจดูด้วยนะอาจจะมีอะไรนะบ้านรั่วปวกพังหรืออะไรประมาณนี้เกี่ยวกับบ้านไม่ค่อยดีเนาะจะตรวจจะซ่อมอะไรขึ้นไปก็ได้นะช่วงนี้ท่านจะกังวลวิตกไปหลายเรื่องเนี่ยท่านที่เกิดวันศุกร์นะเพราะนั้นก็บอกอย่าคิดมากเดี๋ยวโรคประสาทจะถามหาเอานะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ขับรถอยู่พยายามตรวจโดยตอนนี้ไปลุยน้ำลุยท่าอะไรตรวจดูช่วงล่างดูเบรกดูถ่ายระบบถ่ายน้ำมันอะไรให้ดีด้วยนะส่วนเรื่องของการเงินการทองของท่านนะยังไปได้อยู่แม้จะเหนื่อยจะอะไรบ้างมันก็ยังไปได้บางคนก็อาจจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะเช่นแบบการเจ็บป่วยการไข้อะไรประมาณนี้ ส่วนเรื่องของความรักเรื่องคู่ก็ยังโอเคยังไปได้อยู่นะก็ยังถือว่าไม่มีอะไรแต่ตัวท่านเองท่านต้องระวังเรื่องสุขภาพหนึ่งอย่าคิดมากสอง นอนหลับให้เต็มอิ่มกินข้าวให้เป็นเวลาไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับช่วงท้องเนาะท้องอืดท้องปวดท้องเฟ้ออะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรื่องของโชคลาภยังไม่มีนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์ นะตั้งแต่วันจันทร์ที่12กันยาถึงวันอาทิตย์ที่18กันยาวันเสาร์เป็นอย่างไรเพราะนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้ก็อาจจะมี โชคมีลาภนะท่านใดที่เกิดวันเสาร์เนาะลองไปเสี่ยงโชคดูเบอร์บ้านเบอร์รถเนาะก่อนจะเสี่ยงโชคคุณก็ต้องบอกแม่ยานางรถก่อนถ้าจะเอาเบอร์บ้านก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนาะช่วงนี้ท่านมีโอกาสจะได้เดินทางไกลนะเดินทางไกล ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปต่างถิ่นบางคนก็กลับไป บ้าน ถิ่นกำเนิดบ้านเกิดอะไรของตัวเองประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้ท่านอาจจะท่านใดที่มีแม่อยู่เนาะก็ไปดูแลแม่หน่อยถ้าใครที่แม่ไม่อยู่ก็ไปทำบุญให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่ก็ยังมาฝันเห็นเราเนาะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องก็คือเรื่องของคนรักของคนเกิดวันเสาร์เนาะอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกคิดอะไรหลากหลายนะส่วนมากจะคิดเรื่องของรายได้หรือเงินเงินทองทองและก็รวมไปถึงวิตกกังวลเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ก็ได้ส่วนดวงของบุตรหลานบริวารช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจับความรู้สึกจิตใจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการทำงานการเรียนอะไรของบริวารนะฮะ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับการเงินท่านเองช่วงนี้ก็เหมือนกับว่ามันมีเหตุเหมือนต้องจ่ายต้องทรัพย์แต่ถ้าใครที่หวังที่จะ เอาเงินหรือได้เงินจากการทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสจะได้เงินได้อะไรจากเรื่องของที่ดินที่อสังหาริมทรัพย์นะครับช่วงนี้ตัวท่านเองก็ระวังสุขภาพด้วยนะท่านเกิดวันเสาร์ให้ระวังโรคเก่ากำเริบโรคเก่ากำเริบใครที่เคยมีโรคประจำตัวโรคอะไรก็ดูส่วนมากจะเป็นพวกเส้นพวกกระดูกและรวมไปถึงสายตานะครับนี่คือการพยากรณ์ประจำสัปดาห์ ของแต่ละท่านตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่วันจันทร์ที่12กันยาถึงอาทิตย์ที่19กันยาก็18กันยาเนาะก็สำเร็จรุ่งร้อยก็ขอทุกท่าน ได้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำความดีทำจิตใจให้ดีสิ่งต่างๆการดูนี่เพื่อเป็นแนวทางของชีวิตสิ่งใดที่เราเห็นเรารู้ว่ามันไม่ดีก็พยายามหาทางป้องกันสิ่งใดที่มันดีก็อย่าไปเหลิงหรือดีใจนะครับให้ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบนะครับแล้วด้วยสตินะแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆราบรื่นได้นี่เป็นแค่สัปดาห์เดียวสัปดาห์นี้เราอาจไม่ดีเดี๋ยวสัปดาห์อาจจะดีก็ได้เพราะทุกวันดวงคนเรามันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับวันนี้ขอท่านโชคดีเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ